สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีครับเอ้ยสวัสดีบ้านฮักสายสีเขียวจ้าฝากไว้เบิ่งคลิปพระเอกไงเด้อฝากไว้เบิ่งคลิปพระเอกเนี่ยสองพระเอกมาลัยเงินแสนมาลัยเงินล้านแฟนคลับ เอฟ ซี บ้านฮักสีเขียวครับนี่แหมบรรยากาศด้านหลังครับแฟนคลับ เอฟ ซี มาให้กันต้อนรับหลังจากเลิกโอ้บักหลายเลยเอาเอาให้ปล่อยให้เพิ่นอืมแม่แม่ทางบ้านหักสายสีฟ้าบรรยากาศด้านหลังครับผมให้พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นได้เข้าใกล้ชิดเข้าถ่ายรูปครับเข้ากับเก็บบรรยากาศในแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วครับพี่โอ้ไหลลามาลัยเงินแสนมาลัยเงินล้านครับอีลาองค์หญิงเฮาทีมงานน้องบอมแบมก็เก็บของละพี่แฟนคลับ เอฟ ซี น้องกันหลายไม่กันตอนรับแฟนคลับ เอฟ ซี ด้านนอกครับเฮ้ยพอพอบ้านฮักอีหลาตัวนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมารอถ่ายรูปอีหลาป่ะเอ้ยใส่เสื้อที่มาพร้อมเลยเฮ้ยเสื้อที่มันเห็ดมางามอีหลีป่ะเก็บของแล้วเหรอพี่แองจี้รักและคิดถึงนะ
ค่ะ
เราจะไม่ได้เจอกันสองสามวันเลยแหละ
อ้าวไปไหนล่ะ
เอ้าก็ตัวเองกลับอีสานแล้วเนาะ
ต้องตามไปอีสานด้วยค่ะ
อืมเจอ
ใกล้ๆเองนี่
เจอกันที่กรุงเทพดีกว่า
อ้าว
เหมือนเดิมเหมือนเคยแล้วครับเป็นกำลังใจให้กับพี่แองจี้ครับเนี่ยสุดยอดแฟนคลับน้องอุ๋งอิงตัวจริงเสียงจริง
ทีมงานส่งผ่าน
ไปไหนก็ไปไหนก่อนครับเสียโนนครับ
บ่บ่อะไรก่อน
ไปไหนก็
ไปเล่นโคราช
อู้ย
บ่คิดค่าน้ำมันดอก มีรถไปอยู่
เอออยากไปน้ำอยู่เอาอีกไงทั้งสองหน่อย
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาเลยต้องพ่วงเอาไปเลย
เอาเลยค่ะ
บอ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 
เอาไปพ่วงนั่นแล้ว
ก็ลอยมา
อืม เสียนนท์ครับส่วนเสี่ยบี้ไปโคราชครับ
ไปตัวไปเรียนด้วย
อืม
โคราชครับโคราชโคราชมือ ครับไปตัว
แอดมิน งุมงับงุมงับงุมงับ
กำลังตอนนี้ในช่วงเราทำงาน
อืมแอดมิน
ลงคลิปเยอะบัดนี้
งุบงับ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  เฮ
โอ้ยมั้น
ย
มันได้นิดเดียวเองวันนี้ได้แค่เจ็ดคลิปเอง
โอ
เออ
้เธอมายังไงเนี่ย
ได้แค่เจ็ดคลิปเองกินด้วยไหนชิมหน่อย
ฝากติดตามช่องแอดมินพีทด้วยนะเอ้ยแอดแอดมินแจม
มันเป็นยังไง แอดมินแชมป์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอดมินแชมป์ลำเพลิน Official
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ
กำลังลง
ฝากหน่อยเด้อ
แฟนคลับ เอฟ ซี ฝากช่องคนเนี่ย
แมว
บ่งามไปเอาเป็นเมีย
มึงมาเฮ็ดพี่น้อง
อืม
มึงเฮ็ด
ครับ
ฝากหน่อยเด้อแอดมินแชมป์ลำเพลิน
คนติดตามเป็นบ่หลายหรอกคนติดตามเป็นน้อยฝากไป subscribe เพิ่นแน่
เออปักตะไคร้ครับตะไคร้เป็นจังมะโตก
ครับ เพิ่นฝากไปเป็น บ้านหักเพิ่นแน่
อืม นิดๆอันฝากอันเด็กน้อยตาดำๆเนี่ยตาดำๆ
อ่า กำลังใจน้อยๆแต่รักนานๆ
แอดมินตาดำๆคอยติดตามว่าแอดมินแชมป์จะพูดเรื่องอะไรบางทีจะพูดเรื่องเข้าบัตรหรือเข้ากลุ่มหรือ
อ่า เออ
เบื้องหลัง
อืม
ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของ
ฝากถึงแฟนคลับ
อืมแฟนคลับ
อืม
อืมเล่าข่าว
อืม
เล่าข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
เฮ้ยกับอินทั้งกันแน่พี่น้อง
อ่าฝากติดตามเพิ่นได้จังหน่อย
อืม
เอา
ขอบคุณครับ
นี่เป็นช่วงบรรยากาศครับด้านหลังเวทีครับหลังจากที่เตยล่ากันแล้วครับ โอ้เต่าเบิด พระเอกผู้ร่างน้อยเต้าเบิดเพชรบ้านแพงพุ่นละ เอาหนักครับหนัก ฝากติดตามด้วยนะครับแม่หน่อยเพชรบ้านแพงพุ่นละ ฝากติดตามนี่ด้วย น้องออนธิดาเพชรบ้านแพง พุ่นละ ครับ บรรยากาศด้านหลังก็วุ่นวายครับไม่อยากเข้าไปใกล้ครับ ไปครับ เอฟ ซี คนหุ่มหอม พระเอกนางเอกบักคักครับ สวัสดีครับแอดมินผู้ปั๊บ เหนื่อยไหมวันนี้
เอ้าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สบายดีนะ โอ้ยเป็นไง
ไม่ได้เจอกันนานเลย
เดือนครึ่ง
ครับ
เดือนแต่นะเพราะว่าวันที่สองที่ว่าแสดงเนี่ยผม
ครับ เนาะ
กลับบ้าน
อืม
ที่มา
ดีแล้วที่ได้เจอ
สบายดีเนาะ
วันนี้ก็ยังรักสาวน้อยเหมือนเดิมนะพี่นะ
โอ้โหจวดเหมือนเดิมจวดเหมือนเดิม
ครับ
เสียดายไม่ได้ไปตอนวันปิดวง
อืม
มีเวรมีกรรม
ครับ
ต้องอยู่
ไม่เป็นไรติดตามที่
มีเวรมีกรรมต้องอยู่เฝ้าฐาน
ติดตามที่กรุงเทพก็โอเคแล้ว
<laughs> ติดตามตลอดเออจวด แล้วพี่ไป ปิดวงไปว่า
ไปแล้วไปมาแล้ว เดี๋ยวเปิดวง
ผมเนี่ยผมว่าจะไปเปิดวงเนี่ย
เออเปิดวงไปดิ วันที่ยี่สิบสามนะ
ยี่สิบสาม
ครับวันเสาร์
เนี่ยอาจารย์มอสเนี่ย
ครับ
เดี๋ยว แบ็คขวดหนึ่งเดี๋ยวไปเลี้ยงกันอยู่เปิดวงเจอกัน <laughs> เดี๋ยวแบ็คขวดหนึ่งเดี๋ยวไป
ครับ
ไปหา ปามนาด้วย
ครับ
เพื่อนกัน
บรรยากาศด้านหลังครับผม
เพื่อนเพื่อนกันแต่รุ่นน้องนะ
ครับ
อายุเดียวรุ่นเดียวกันแต่เขาเป็นเป็นน้องผมเป็นพี่
ครับ น้องเดือนเหรอ
ผมเป็นพี่เดือน
ครับ
เออเขาเมื่อไหร่จวดอยู่นู่นเลย
เป็นยังไงครับเพื่อนครับ เอฟ ซี ครับบรรยากาศด้านหลังนี่มันมีความสุขอีหลีเลย อืม อ่ะครูปั๊บ
หมอหมอนอิงว่าลอตเตอรี่งวดนี้เอาไปตรวจเองเด้อเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้หกล้านได้ไงไอ้ไอ้ไม่ได้ตรวจได้ไงให้หมอนอิงไปเลย
อ่า เดินทางปลอดภัยนะพี่
<laughs>
เดินทางปลอดภัยครับ
เพราะ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเขาได้เสื้อเขาคือไม่ได้เสื้อ
อันนี้เขาทำมาเอง โอ้คนดังด้วยนี่ โทนคนเลี้ยงช้างเออ
อันนี้สุดสายใยไปเลยเห็นปะ
อืม
ตัวนี้
โทนคนเลี้ยงช้างบักดำคนขายตะกรุดช้างเฮ้ย ไอ้ก็น้องเพื่อนครับ อันนี้อันอันนี้โทนคนเลี้ยงช้างครับอันนี้ขายตะกรุดช้างครับอืม
ดำคนขายตะกรุดสั่ง
จ้าดำมึงได้มึงได้สุดมึงไงเฮ้ย
โซจีเลยเลย เย้บัดใหม่เนอะรู้
โอ้นี่
อะไรจะอย่างนี้โอ้
โอ้คนนี้สาวปันปันบอก วันนี้เอาไปตรวจเด้อไอ้ยังไม่ได้ตรวจเลยในงวดนี้เลย
ไปแล้วครับ
เออเพื่อถูกรางวัลที่
อีหลาไปขึ้นรถแล้วครับทุน
สวัสดีครับ น้องหญิงตอนนี้เสร็จกัน ทำไมวันนี้ห้าวแล้วเสดิร์ดแล้ว
เอาไปไม่ทัน
มันมาก พี่มุกก็บอกว่าวันนี้เบียร์อะไรหมดทุกกระป๋องเลยวันนี้สุดยอด
ไม่ได้น้องห่าวแห้งพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะไปส่ง
เพื่อนหาวอิลิครับวันนี้
เพิ่นหาว่ายังรู้บ่ครับ เพราะว่าผมเขียนมาหลอกมาไล่เพื่อนอืม
หาทำอะไร
หาวได้มาไล่ อีหลาบ่ฮู้ได้ว่าพอบีเป็นคนเขียนให้อืม
กลับไป ที่แสดงโคราช
อีกี้เป็นเป็นสกอย
อ่าเออ
เอาก็ทำดี
<laughs>
ไป
มื้อนี้มื้อนี้มาไล่งานเป็นพิเศษมื้อนี้ ครับสวัสดีครับแม่หน่อยครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับอีหลาไปขึ้นรถแล้วครับ
เจอกันที่โคราช
ไม่ต้องเดินออกไปไม่ต้องเดินออกไป
ลูกสาวจะไปขึ้นรถแล้ว
ไปส่งลูกสาวก่อนพี่น้อง
แอดมินแชมป์ต้องไปส่งด้วยไหม
เออแอดมินแชมป์ต้องไปส่งลูกสาวก่อน
เสียงจับมือหน่อย เอฟซีนะคะ
โอ้น่าแฟนคลับเอฟ
สนุกไหมครับวันนี้
ซี
สนุกค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
บ๊ายบายขับรถดีๆนะครับ นี่แฟนคลับขอถ่ายรูปครับ
ถ่ายแล้วจอดรถถ่ายรูปพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ส่งน้องครับ
ข่าวถ่าทรง
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
อ่ะไม่ได้เขาเมียบอกครับนี่
ไปก็เลยไม่น่ากินอยู่นี่เนาะพี่น้องเลย
ลูกมะเขือจ้า โอ้ยกล่องขึ้นหลายเลย
เออ กตีกันไว้เขาแต่ว่าทั้งนี้
พี่น้อง
ปาด
ถ่าทรงอีหลาก็คือนั่งกินก่อน
มานะแบกเสือขึ้น บี ที เอส มา
อืม
รถเก๋งจอดอยู่ตรงงานเรา
ซิตี้ เอาซิตี้นะ
ไปแล้วครับพี่ลาจะขึ้นรถแล้ว
คือแบบว่ากินข้าวทาเพื่อจะส่ง
ผมประกาศ
อะไรที่ที่ไหนนะ
อันนี้อันนี้เราเป็นเอฟซีเนี่ย
เฮ้ยของเสีย
เป็นบอง
ใช่เลย เฮียอยู่ตรงไหน
ค่าถ่ายค่ะ
มันอยู่ในตะกร้าอันนั้น
เออ
โอ้ เกือบไปแล้ว ตั้งหกพันโน ขอบคุณมากแองจี้
ค่ะ
ไอโฟน
ไอโฟน ไอพอด ไอพอด
แอร์พอร์ตแอร์พอร์ต
สงสัยเหี่ยตอนเขียนแน่เลย
เห็นมันตกอยู่ตรงตรง
สงสัยเหี่ยตอนตอนเขียนหนังสือเนี่ย
เจ้าว่างไว้
ไว้เลย
เจ้าว่างไว้
เอาแม่นวะ
เออเจ้าว่างไว้แล้วเจ้าเขียนหนังสือ
วางไว้ในตะกร้าอัน
โอ้สงสัยต้องว่างไว้เขียนหนังสือแท้ เกือบไปแล้วขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณพี่เองจี้ครับที่เก็บไว้ให้
ขับรถให้นักตี้บ่ ขับรถให้แดนเซอร์บ่
บอกครับไปรถหน่อยครับ ผมบอกว่าขับรถผู้ใดก็เรียกว่าขับ
นี่ครับ iPod เสียบี้เฮียแม่หน่อยเก็บไว้ให้
ไม่หน่อยว่าใช้ไม่หน่อยว่าไม่หน่อยไม่ใส่โอ้ยเขาเขาอีหลีนะบอย
อ่า บรรยากาศครับลำหลังครับทรงอีหลาขึ้นรถครับแฟนคลับ เอฟ ซี โอ้ยมาหุ่มมาตอมมาหอมอีหลาครับ
ได้สามสามพัน
เสียดายคิดถึงเพียงจี้ ไม่ได้ตามไปโคราช
ตามไปครับ
แต่เดี๋ยวก็กลับมาเราเอาหัวใจเราฝากไว้ที่นี่นะ
สองอยู่ร่มเกล้าจ้า
จ้า เดี๋ยวเจอกัน
อุ้ยยังตก
เดี๋ยวจะมาเขียนมาอะไรให้อีหลาอีกวัน นี่แหละครับบรรยากาศด้านหลัง ทรงอีหลาขึ้นรถครับ บรรยากาศกับประมาณนี้แหละครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ เอาคลิปนี้บริษัทมันยากครับฝากไว้ซ้ำนี้ครับฝากติดตามช่อง เสี่ยบี้ Official ด้วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกระโลงโปร่งโปร่งโปร่ง ทางช่องเสี่ยบี้น้ำเด้อช่องเล็กๆน้อยๆผู้ติดตามแค่ห้าหมื่น Subscribe เองฝากดันให้ถึงแสนก่อนเปิดฤดูกาลวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อเสี่ยบี้สิได้ไปฉลอง Subscribe ด้านหน้าเวทีกับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องเซบี้นะครับ มีคลิปดีๆครับ ช่วงท้ายคลิปครับ กดติดตามได้เลยครับเนี่ยเนี่ยฮะคลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ กดเลยครับ กดเลยนี่คลิปดีๆนี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ฝากกดติดตามต่อเนื่องได้เลยครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ